ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการนิเทศกำกับติดตามความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทวีศักดิ์ พรหมพินิจ ประธานกรรมการ นางพัชรี แก้วตาบรรเจิด รองประธานกรรมการ นางสุกัลยาทองนุ้ย กรรมการ นายหนูใจทมถา กรรมการ นายวงศ์นรินทร์แก้วฝ่าย กรรมการ นายแสงบุญเถาโคตรศรี กรรมการ และนางยุวดีชุมปัญญา กรรมการและเลขานุการ โรงเรียนบ้านโพนสวาง ตั้งอยู่ที่หมู่ สี่ บ้านโพนสวาง ตำบลหนองแวงใต้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่ประมาณ สิบเอ็ด ไร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต สาม จำนวนบุคลากรในสถานศึกษา จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด คน ปฏิบัติงานโดยใช้รูปแบบสว่างโมเดล S. Share Values การสร้างค่านิยมร่วมในการปฏิบัติงาน A. Agent Change Agent ผู้บริหารมีการเปลี่ยนแปลง W. Willingness เต็มใจทำงาน A. Activeness ปฏิบัติงานเชิงรุก N. Need ความต้องการ G. Growth การพัฒนาศักยภาพตนเอง ให้มีความก้าวหน้า มาตรการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตรการที่ หนึ่ง ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีครูทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณหน้าประตูโรงเรียนในช่วงเช้าและเย็น พร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองภาคีเครือข่าย มีสภานักเรียนอาสา ลูกเสือจิตอาสา นักศึกษาวิชาทหารจิตอาสา นักเรียนอาสาจราจร ให้การอำนวยความสะดวกการเดินทางเข้าออกโรงเรียนของนักเรียน ปรับปรุงประตูและรั้วโรงเรียนให้มีความแข็งแรงปลอดภัย จัดระบบไฟฟ้าและไฟฟ้าส่องสว่างให้เพียงพอ ทั้งภายในภายนอกอาคารเรียนและอาคารประกอบ ปรับปรุงพัฒนาสนามกีฬา สนามเด็กเล่น เครื่องเล่น ให้ปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐาน ห้องน้ำห้องส้วมพร้อมใช้งานสะอาดเพียงพอปลอดภัย มีป้ายสัญลักษณ์บอกห้องน้ำชายหรือหญิงที่ชัดเจน ตามนโยบาย สุขาดี มีความสุข สะอาด สะดวก สบาย สวยงาม ถูกสุขลักษณะ จัดโต๊ะอาหารให้มีที่นั่งเพียงพอ สะอาดถูกสุขลักษณะ และจัดให้มีครูดูแลนักเรียนในช่วงรับประทานอาหาร จัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าครบถ้วนตามหลักโภชนาการและเพียงพอสำหรับนักเรียนแต่ละช่วงวัย บำรุงรักษาภาชนะ อุปกรณ์ประกอบอาหารให้สะอาดถูกสุขอนามัย และจัดเก็บให้เป็นสัดส่วน ห้องพยาบาลหรือมุมพยาบาลมีเวชภัณฑ์ยา อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีครูอนามัยโรงเรียนหรือผู้รับผิดชอบที่มีความรู้ความสามารถและมีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ มีจุดบริการน้ำดื่มสะอาดและตรวจสอบคุณภาพน้ำอุปโภคและบริโภค จัดทำแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติและวิธีการให้ความช่วยเหลือนักเรียน มีระบบคัดกรองและแยกเด็กป่วย โดยการตรวจและบันทึกสุขภาพเด็กทุกคนทุกวัน เพื่อค้นหาเด็กป่วยที่มีอาการไข้ ไอน้ำมูกไหลแผลในปากอุจจาระร่วง และอาการผิดปกติอื่นๆ มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างพฤติกรรมอนามัยที่เหมาะสมในการป้องกันโรค เสริมสร้างทักษะชีวิตบูรณาการการเรียนรู้การเข้าถึงรู้เท่าทันพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า น้ำกระท่อม สมุนไพรควบคุมกัญชา จัดทำข้อมูลและเฝ้าระวังกลุ่มนักเรียนที่มีแนวโน้มใช้ความรุนแรงเป็นพิเศษ จัดทำมาตรการเฝ้าระวังและแผนที่จุดเสี่ยงทั้งภายในและนอกโรงเรียน มีป้ายประชาสัมพันธ์สายด่วนหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินติดไว้ทุกอาคารเรียนและอาคารประกอบ กำหนดแนวทางและมาตรการการแก้ไขปัญหาการเล่นการพนันออนไลน์ในสถานศึกษา สถานศึกษาจัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการสอนซ่อมเสริม สอนชดเชย หรือกิจกรรมเสริมทักษะเพิ่มเติมให้กับนักเรียน จัดกิจกรรมแนะแนวโดยเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบแนะแนวการชี้แนะแนวทาง โคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของผู้เรียน จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อตระหนักถึงภัยที่จะเกิดขึ้นจากการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีรวมถึงการป้องกันภัยคุกคามจากอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีได้ สถานศึกษาประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานในระดับต่างๆ ในการจัดเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยของสถานศึกษา ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ ตามความจำเป็นและเหมาะสม สถานศึกษาประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมทักษะชีวิต บูรณาการความร่วมมือการรู้เท่าทัน การเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กนักเรียน ดำเนินการตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่าอุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบ หนังสือเรียน สถานศึกษามีการวางแผนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยคำนึงถึงความถูกต้องและปลอดภัย โรงเรียนบ้านโพนสวาง เราพร้อมแล้วในการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณค่ะ